ข่าวอีกข่าวหนึ่งที่ จะต้องพูดกับท่าน เป็นข่าวที่ตำตาตำใจกันเหลือเกินแต่ในประเทศไทยผมดูแล้วข่าวนี้ยังไม่บอกที่มาที่ไป นั่นคือการ ข่าวทำ งบประมาณซื้อเสาไฟ ฮาลูฮารา ต้นหนึ่งประมาณแสน แค่เสาไฟอย่างเดียวเนี่ยครับ ท่านเห็นไหมครับ แค่เสาไฟอย่างเดียว เกิดการทุจริตต่อเนื่องกันเป็นลูกโซ่ทั้งประเทศเลยครับ เดี๋ยวผมจะให้ท่านดูแต่ขอให้เห็นจุดเริ่มต้นก่อน จุดเริ่มต้นนี้เป็นผลมาจากโลกมันเปลี่ยนแปลงแล้วเทคโนโลยีมันก็ก้าวหน้าประชาชนก็ตาสว่างผู้คนเขาทนกันไม่ไหวเสื้อเหลืองก็เปลี่ยนมาเป็นเสื้อแดง ไอ้ที่เหลืองจัดแกล้งโง่วันนี้ ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ไม่กล้าหนุนไอ้ยุทธอีกแล้วไม่มีใครออกมาปกป้องไอ้ยุทธมีแต่ลูกสมุนมีแต่ทหารนอกเครื่องแบบ ทหารที่ถอดเครื่องแบบออกมาจัดการหรือว่าราชองครักษ์ออกมาตามคำสั่งเท่านั้นเองครับ วันนี้ว่าจริงๆแล้วประชาชนนี่เห็นตรงกันหมดแล้วไอ้พวกที่เชียร์ไอ้ยุทธเชียร์เผด็จการ ก็ อดอยากปากแห้งจนไม่กล้าจะเชียร์แล้ว คุณอ้ำอิราวัตรอารีกิจ เป็นนักร้องนักแสดงจริงๆเขาไม่ได้สมัครเขาไม่ได้เล่นการเมืองเขาไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษในฐานะนักเคลื่อนไหว แต่เขาเห็นแล้วมันตำตาคุณอ้ำเลยประเดิมข่าวนี้ก่อนเมื่อสัปดาห์ก่อนนั้นว่า เอารูป เสาไฟ บอกเห็นเป็นภาพที่ย้อนแย้ง ซ้ำซ้อนซ่อนเงื่อนมากเสาไฟให้ความสว่างเดิมก็มีอยู่แล้ว พวกมาติดซ้ำเข้าไปอีก เป็นเสาไฟคู่เลยตัดภาพมาที่ถนน ปรากฏหนังสือพิมพ์ก็เลยลงข่าวมติชนก็ลงข่าวบอกสุดย้อนแย้งตั้งเสากินนรีสุดหรูแต่ถนนลูกรังเป็นหลุมเป็นบ่อ เขาก็เลยต่อข่าวจากเฟซบุ๊ก ของคุณอ้ำนั้น มันไม่จบเท่านั้นครับ มันไปพลืดเลยค่ะนี่ จากรูปแรกเหตุการณ์เกิดเมื่อข่าวเมื่อวันที่ 11 มิถุนาหมออ้ำอิราวัตรอารีกิจอดีตนักร้องค่าย RS ได้โพสต์ภาพที่ย้อนแย้งโดยเห็น เป็นเสาไฟกินรีโซลาร์เซลล์ที่ติดตั้งข้างๆเสาไฟรุ่นเก่า ขณะที่ถนนยังขรุขระเป็นหลุมเป็นบ่อพร้อมกับเขียนว่า เป็นภาพย้อนแย้งมาก คือคนเห็นมันก็ตำตาว่าไอ้นี่มึงอะไรกัน แต่ว่า แต่ละคนอาจจะยังไม่รู้จักระบบยังไม่ได้เชื่อมโยงซึ่งผมจะเชื่อมโยงให้ท่านเห็นหน่อย จากวันนั้น นะครับ ก็เกิดเหตุการณ์อีก หนังสือพิมพ์อันนี้ข่าวช่องวัน ก็เริ่มเจาะบอกว่าเอ๊ะมึงกินกันหรือเปล่าเนี่ย เสากินรี641ล้านบนถนนลูกรังไร้คนเดิน Royalist Marketplace ก็มาลง มันไม่ได้มีที่เดียวครับ ไอ้นี่ทำในป่าเลยครับ ทำในป่าเลย แต่เสาไฟหรูๆเนี่ยนะครับ ก็เห็นกันอย่างภาพชัดๆภาพมันฟ้องอยู่เนี่ย พอเสร็จจาก เสาไฟกินรี มาเจอเสาไฟ กุมารทองอีก <laughs> เจอเสาไฟกุมารทองอีก เอารูปกุมารทองยืนอยู่บนหัวเสา แล้วก็เป็นเสาไฟ แล้วยังเจอเสาไฟพระเจ้าตากสินอีกแล้วเอาอีกแล้ว แต่ละจังหวัด เสาไฟพระเจ้าตากสินเป็นร้อยๆต้นปปช.กำลังสอบ โครงการแต่เชื่อว่าสอบแล้วจะไปกระดะอยู่ที่มหาดไทย ไอ้ป๊อก อิสระพงษ์ไม่ใช่ ไอ้ป๊อก ไอ้สามปทรราช สามคนมันคุมอำนาจหมด ไอ้ป๊อก อนุพงษ์เผ่าจินดานี่คุมอยู่มหาดไทยมา7 ปีแล้ว ในวงการเมืองรู้ว่าเวลาเขากินกันนี่เขากินกันอย่างไร นี่คือโครงการที่ทางมหาดไทยยัดเยียด หาสตังกินกันระหว่างอบต.เงินทอนอบต.เงินทองปลัดเงินทอนปลัดแล้วไปถึงรัฐมนตรี เป็นโครงการหารับประทานโดยผู้รับเหมาก็จะอยู่ที่กระทรวงมหาดไทย แล้วก็เสนอโครงการเข้าไป มหาดไทยก็สั่งการลงไปนี่คือระบบการปกครองส่วนกลางกับส่วนภูมิภาคที่ปลัดกระทรวงมันคุมอำนาจลงไปหมด แม้กระทั่งมีการเลือกตั้งท้องถิ่นแล้วก็อยู่ใต้อำนาจปลัดกระทรวงนี่แหละครับระบบที่ ระบบที่ไร้ประสิทธิภาพระบบที่เฮงซวยนั่นแหละ ดังนั้นในภาวะ โควิดอย่างนี้มันจึงยิ่งย้อนแย้งและสะท้อนปัญหามากขึ้นว่าไอ้ระบบอย่างนี้ล่ะคือระบบขุนนาง ผมเป็นผู้แทนทำไมจะไม่รู้ เมื่อก่อน มีงบอันหนึ่งเขาเรียกงบหนังสือ ไอ้คนขายหนังสือ มันก็จะไปหาหน่วยต้นทางที่กระทรวงศึกษา แล้วก็จัดซื้อหนังสือให้ตามโรงเรียนโอ้โหหนังสือมันก็กำไรเยอะแยะ ท่านเห็นไหมครับท่านไปซื้อหนังสืองานแสดงหนังสือลด 30% 40% เนี่ยหนังสือนี่ก็กำไรเยอะมันก็ส่งผ่าน โครงการ ห้องสมุดโรงเรียน แล้วก็ใช้งบจากสภาตอนนั้นผมอยู่ใช้งบสภาก็เคยอื้อฉาวไปแล้ว แล้วต่อมามียุงลายระบาด ตอนนี้เขาเรียกงบยุงลายซื้อแต่ไอ้ กำมะถัน ไปใส่ขาตู้ทำลายน้ำขังต่างๆในบ้าน ซื้อแจกกัน ก็กินกัน ดังนั้นการทุจริตที่มีลักษณะ เป็น คลื่นต่อเนื่องอย่างกรณีเรื่องเสาไฟนี่แหละครับ จึงเป็นหลักฐานที่จะทำให้เรารู้ความจริง ว่าไอ้ระบบอย่างนี้ มันไม่ได้สนใจความทุกข์ยากของประชาชนและไม่มีระบบตรวจสอบได้ แล้วยิ่งไอ้3ปทราชมันยึดอำนาจมามันคุมอำนาจไอ้ป๊อกอยู่กระทรวงมหาดไทยกระทรวงมหารับประทาน7 ปีนี่ไม่ใช่น้อยครับ ยังมี เงินทอนอีกไม่รู้กี่โครงการ ล่าสุดก็จะทำเรื่องวัคซีนจำได้ไหมครับ ให้กับไอ้ไทยเบฟ พอเขาโวยวายก็เลยต้องถอยไปให้กับไอ้ เบียร์ช้างนั่นน่ะเพราะเบียร์ช้างมันหากินกับกองทัพไอ้ป๊อกก็อยู่กองทัพ แล้ววันนี้มานั่งมหาดไทยมันก็หากินกันต่อไปอีก ดังนั้นเรื่องเสาไฟ ผมให้ท่านเห็นรีวิวเลยนะครับ เสาไฟโซล่าเซลล์ เฉลี่ยต้นละ 83,913 บาทที่จังหวัดอ่างทองอบจ.อ่างทองทำอบจ.ก็ถูกคุมโดยมหาดไทยไงครับ ติดตั้งไปทั้งหมดแล้ว 1,707 ต้นรวมแล้ว143 ล้าน 43,240,300 บาท เสาไฟเรือสุพรรณหงส์เอาอีกแล้วอันนี้ต้นละ 80,000 บาท ทางเข้างานเทศอันนี้ของเทศบาลตำบลหันคาอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาท จำนวน12 ต้น ไอ้คนที่ทำเสาไฟก็เสนอโครงการตามที่ กระทรวงมหาดไทยสั่งการลงมาไอ้นี่ก็หากินอยู่ที่กระทรวง แล้วก็ทำโครงการเข้าไปก็สั่งลงไปที่อบต.อบจ.ที่ไหนมีบ้างทำเลย แล้วจะทำสัญลักษณ์ สุพรรณหงส์อันนี้อำเภอหันคา แสดงว่าที่หันคาเทศบาลหันคานั้นที่ชัยนาทเฮ้ยเอาสุพรรณหงส์วะเอาได้ครับทำสุพรรณหงส์ให้ ไอ้นี่มนุษย์โบราณครับ เสาไฟมนุษย์โบราณก็มี อันนี้ต้นอันนี้แพงหน่อยครับต้นละ 131,923 บาทต่อต้น ที่อำเภอละงู จังหวัดสตูลจำนวน83ต้นเป็นเงิน10กว่าล้านบาท บริเวณทางเข้าถ้ำอุไรทอง พอมาถึง จังหวัดนครศรีธรรมราช เอารูปกวางมาแทนเว้ยไม่รู้คิดอะไรเหมือนกันนะเขา คงขึ้นอยู่กับไอ้เทศบาลนั่นนะจะโชว์อะไร หรือว่ามหาดไทยเขาประสานลงไปสั่งการถ้ามึงคิดไม่ออกเดี๋ยวกูคิดให้ เสาไฟ12นักษัตรอ๋อนี่12นักษัตร ชั่วฉลูขันเถาะมะโรงมะเสง เอา ต้นละเกือบแสนบาท บริเวณหน้าวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัดนครศรีธรรมราช เสาไฟรูปช้างเอามันสิ อันนี้อยู่ที่ไหนล่ะอยู่ที่จังหวัดพังงาครับ ต้นละแสนเกือบแสนบาทเหมือนกันทั้งหมด48ต้นเอารูปช้างมาเป็นสัญลักษณ์ อ้าวมาจังหวัดนนทบุรีเอาอะไรดีวะ เอาเรือพายกันแล้วกันวะ เสาไฟรูปแม่ค้าพายเรือ <laughs> เทศบาลตำบลบางม่วงอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีทำ40ต้น อ้าวแล้วจังหวัดเชียงของจังหวัดเชียงรายล่ะเอาอะไรดีเอาปลาบึกก็แล้วกันนะครับเสาไฟปลาบึกเสียบไม้สงสัยเสียบไม้ย่างมั้ง รูปเสาไฟปลาบึก นะครับนี่ต้นละ 65,000 เสาไฟมโนรานี่เอาที่ไหนมันมโนรามันน่าจะอยู่ที่นครศรีธรรมราชนะ ดันไปอยู่หาดใหญ่ซะแล้วอยู่ที่สงขลาครับที่หาดใหญ่ ต้น 104,179 บาท แบบโคมคู่โคมเดี่ยวงบประมาณ33ล้านบาท อ้าวแล้วอันนี้มาที่ไหนที่ชลบุรีเอ๊ะชลบุรีเอาสัญลักษณ์อะไรดีวะ คงคิดไม่ออกมั้งไอ้คนรับเหมาก็เลยว่าเอาเครื่องบินสิครับเอาเครื่องบินก็ได้วะตัวตังเอามา ก็เป็นเรื่องรูปเครื่องบิน สมุทรปราการนี่แหละเสาไฟกินรีที่เป็นข่าวเริ่มต้น เอาละตรงนี้แหละครับที่ผมกำลังจะบอกกับท่านว่า มหาดไทยเนี่ย จริงๆไม่ใช่เฉพาะมหาดไทยมีทุกกระทรวง แต่บังเอิญมัน มหาดไทยมันคุมสายงบประมาณทั้งหมด ในขององค์การบริหารส่วนท้องถิ่น องค์การบริหารส่วนตำบล องค์การบริหารส่วนจังหวัด หรือเทศบาล ที่มีงบลงไป และพวกนี้องค์กรเหล่านี้เวลาจะทำอะไร ก็ต้องอาจจะถูกตรวจสอบได้ว่าทำตามระเบียบแบบแผนจากมหาดไทยหรือเปล่า ทีนี้ไอ้เจ้ามหาดไทย มันมีพ่อค้าไปหากินอยู่ที่มหาดไทย ก็จะเสนอโครงการทำอย่างนี้สิครับ ทำให้บ้านเมืองสวยงามด้วย ติดตั้งเสาไฟเป็นรูปสัญลักษณ์ของเมือง ถ้าคิดไม่ออกเดี๋ยวมันบอกให้ ก็เลยเกิด โครงการเรื่องเสาไฟเกตกนรีก็ดูแบบจาก ที่ถนนราชดำเนิน ก็เอาโครงการนี้ปิ๊งโครงการนี้ก็เลยไปทำพอไปทำปั๊บ ก็เปลี่ยนรูปไปตามแต่ละอำเภอตามแต่ละจังหวัด แล้วไม่รู้จะหาที่ลง ก็ยัดไปก็แล้วกันเพราะงบประมาณต้องลงไปแล้วนี่ เมื่อลงไปแล้วมึงไปหาที่ตั้งกันแล้วกันมึงสั่งการไปก่อน เขาหากินกันอย่างนี้ครับ ดังนั้นไอ้ระบบที่ผมบอกท่านว่า ระบบขุนนางที่ มันมีรูปธรรมคือบริหารส่วนกลาง คุมบริหารส่วนภูมิภาคและส่วนท้องถิ่น อำนาจมันอยู่ที่ศูนย์กลาง เราต้องการกระจายอำนาจแต่เปลี่ยนโครงสร้างนี้ไม่ได้ดังนั้นระบบกษัตริย์กับระบบขุนนางเนี่ยมันจะคู่กับ อำนาจบริหารส่วนกลางส่วนภูมิภาค ส่วนท้องถิ่นมันจะโยงกันจัดระบบไว้ มันถึงต้องคงตั้ง กำนันผู้ใหญ่บ้าน ที่ขึ้นสายตรงต่อมหาดไทยไว้จนถึงวันนี้แม้จะมีองค์การบริหารส่วนตำบลอบต.อบจ.เทศบาลแล้วก็ตามทียังต้องตั้ง กำนันผู้ใหญ่บ้านอยู่ แท้จริงแล้วมันอ้างเหตุผลว่า เพื่อความคล่องตัวในการบริหารแต่จริงๆไม่ใช่ครับการนี่คือการรักษาอำนาจของโครงสร้างของวัง ที่เขาใช้ กระทรวงมหาดไทยเป็นมือสำคัญ ในด้านการบริหารไอ้ป๊อกมันถึงต้องมานั่งอยู่ที่นี่ไง ไอ้สามปอโทราชมันถึงต้องคุมกลาโหม คุมตำรวจคุมมหาดไทย และที่สำคัญอีกอันหนึ่งคือกระทรวงการต่างประเทศ ทั้งหมดนี่แหละครับที่ผมบอกว่าเมื่อระบบ กลไกบริหารรัฐหรือระบบรัฐ ที่มีความล้าหลัง เมื่อเกิดวิกฤต หนัก จากวิกฤตโควิดหรือวิกฤตโรคอะไรก็แล้วแต่มันถึง ตอบรับหรือรองรับการแก้ปัญหาไม่ได้การปฏิวัติเมื่อ 2475 จึงเกิดขึ้นจากวิกฤตเศรษฐกิจโลกที่เรียกว่า Great Depression ในปีพ.ศ. 2471 ห่างมา 89 ปีก็เกิดวิกฤตใหญ่อีกแล้ววิกฤตโครงสร้าง อำนาจรัฐการบริหาร จากวังก็มีอยู่แล้วเป็นพื้นฐานเจอโควิดเข้าไปอีกเละเทะหมด ยิ่งเกิดวิกฤต ก็ยิ่งหารับประทานกันหนักขึ้น ไอ้ระบบอย่างนี้จึงแก้วิกฤตไม่ได้ นะครับที่ผมกราบเรียนท่านทั้งหมดนี้ เป็นข่าวประจำรายการที่ขาดหายไปในประเทศไทย อย่างที่ท่านเห็นและอย่างที่รูปธรรมแม้จะเป็นข่าว จริงๆผมก็ไม่อยากเอาเรื่องนี้มาพูดแล้วเพราะมันเป็นข่าวที่เต็มประเทศหมดแล้วแต่คิดว่า ยังไม่มีใครเจาะให้เห็นถึงกลไกของระบบรับประทานแดกกันนี่ ว่าทำกันอย่างไร นี่คือวิธีการหาสตางค์และรูปธรรมในอดีตก็เคยมี วันนี้ก็มาปูดที่ ไอ้เรื่องเสาไฟ แต่ว่าใครจะทำอะไรมันได้อะอำนาจมันมหาศาลน่ะ แล้วมันยังมีวังคุ้มครองอีกไอ้รัฐบาลนี้ไอ้สามปทราชนี่ก็เป็นหัวหาด ที่จะต้องหารับประทานกันสร้างอำนาจต่อไปส่วนจะส่งสวยขึ้นไปแค่ไหนนี่ ในรายละเอียดนี่อีกเรื่องหนึ่ง ขอบพระคุณนะครับที่ท่านติดตามชมรายการจนถึงวันนี้แล้วก็ พบกันอีกทีครับ วันเสาร์ครับสวัสดีครับ